เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ราวกับมีฟ้าผ่าลงกลางสแตมฟอร์ดบริดจ์ เมื่อสิ่งที่แฟนบอลสิงโตน้ำเงินครามไม่อยากให้เกิดขึ้น ณ บัดนี้มันกลับกลายเป็นความจริงที่ทุกคนต้องยอมรับทั้งน้ำตา เมื่อเชลซีประกาศปลดแฟรงค์ แลมพาร์ด ตำนานที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของสโมสรออกจากตำแหน่งกุนซือของทีม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวของโรมัน อับราโมวิช ประธานสโมสร นักเตะ แฟนบอล หรือแม้กระทั่งตัวของแฟรงค์ แลมพาร์ดเองก็เช่นกัน ในวันนั้น วันที่เขาตัดสินใจเดินกลับเข้ามาสู่สโมสรที่เขารักในฐานะผู้จัดการทีม เชลซีในวันนั้นคือทีมที่ระส่ำระสายไร้ทิศทาง และมีปัญหาภายในทีมมากมายที่ต้องเร่งแก้ไข ซึ่งหนึ่งในปัญหาใหญ่ที่แฟรงค์ แลมพาร์ดต้องรับมือ คือการถูกแบนห้ามซื้อขายนักเตะ และยังต้องสูญเสียผู้เล่นตัวเก่งอย่างเอเดนอาซาให้ทางเรอัลมาดริดอีกด้วย และอีกหนึ่งข้อสำคัญที่เขาต้องเจอคือ การต้องรับมือกับโค้ชเกป้าอาริซาบาลากา ผู้รักษาประตูมูลค่า เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ ที่เปรียบเสมือนเป็นเฮดโค้ชอีกคนหนึ่งของทีม ด้วยการเข้ามาของแฟรงค์ แลมพาร์ด บรรดานักเตะดาวรุ่งของสโมสร กลายเป็นหนึ่งในปรัชญาหลักของเชลซีภายใต้การคุมทัพของเขา แลมพาร์ดจัดการดันนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของสโมสร ขึ้นมาผนึกกำลังกับนักเตะซีเนียร์ในทีมได้อย่างลงตัว ซึ่งมีนักเตะดาวรุ่งมากมายที่แจ้งเกิดในยุคของเขา ไม่ว่าจะเป็นลีสเจมส์ เมสันเมาท์ และแทมมี่อับบราฮัม เชลซีพลังหนุ่มภายใต้การคุมทัพของแฟรงค์ แลมพาร์ดในเวลานั้น ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ จากการเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอล เอฟ เอ คัพ และการได้โควต้าไปฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ในฤดูกาลปัจจุบัน เชลซีที่ทุ่มงบมหาศาลกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ เพื่อดึงนักเตะดาวดังมากมายเข้ามาเสริมทัพ กลับกลายเป็นทีมธรรมดาธรรมดาทีมหนึ่งในกลุ่มกลางตาราง และผลงานก็ดูจะย่ำแย่ลงในทุกๆวัน ซึ่งจากสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันบีบให้บอร์ดบริหารของเชลซีต้องตัดสินใจเลือก และมติก็ออกมาอย่างที่ทุกคนได้ทราบกัน เชลซีตัดสินใจปลดแฟรงค์ แลมพาร์ดออกจากตำแหน่งกุนซือของทีม โดยโรมัน อับบราโมวิช เจ้าของสโมสรเชลซีกล่าวถึงการตัดสินใจในครั้งนี้ว่า นี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากสำหรับสโมสรเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับผมที่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมกับแฟรงค์ แลมพาร์ด และผมเคารพเขาเป็นอย่างยิ่ง เขาเป็นคนที่มีความซื่อตรงและมีจรรยาบรรณในการทำงานอันเต็มเปี่ยม ยังไงก็ตาม เราเชื่อว่าการเปลี่ยนผู้จัดการทีมคือสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบัน ในฐานะตัวแทนของทุกคนในสโมสร บอร์ดบริหาร และโดยส่วนตัวผมเอง ผมอยากขอบคุณแฟรงค์กับงานของเขาในฐานะเฮดโค้ช และขอให้เขาโชคดีกับทุกความสำเร็จในอนาคต เขาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสโมสรอันยอดเยี่ยมแห่งนี้ และสถานะของเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงไป เขาจะได้รับการต้อนรับอันอบอุ่น ยามกลับสู่สแตมฟอร์ดบริดจ์อยู่เสมอ และเฉกเช่นเดียวกัน ตัวของแฟรงค์ แลมพาร์ด เขานั้นเข้าใจถึงสถานการณ์ของสโมสรในตอนนี้เป็นอย่างดี และน้อมรับการตัดสินใจของสโมสรที่เขารัก และกล่าวอำลากับทีมว่า ผมอยากขอขอบคุณมิสเตอร์อับบราโมวิช บอร์ดบริหาร นักเตะ สตาฟโค้ชของผม และทุกคนที่สโมสร สำหรับการทำงานหนักและความทุ่มเทให้กับทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด และช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ผมขออวยพรให้สโมสรและทีมประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องในอนาคต แล้วสักวันเราจะกลับมาพบกันใหม่ นี่คือถ้อยคำสุดท้ายของแฟรงค์ แลมพาร์ด ตำนานแห่งทัพสิงโตน้ำเงินคราม สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา สวัสดีครับ